สวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการทำฮาคิเรนโบว์นะที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็จะแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ขั้นตอนแรกนะท่านผู้ชม ที่ผู้ชมต้องมีแบบ ที่ทำฮาคิเรนโบว์ได้ตั้งแต่เลเวล 1950 แล้วค่อยไปทำเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ตั้งแต่เลเวล 1950 เลยทำบั๊กยัง ต้องกด skill กัน ดูนี่ไหม กลับโลกสอง กลับโลกสามสิ เดี๋ยว ติด เดินดู เดินซะแล้ว เจอกล่องก็เก็บ อะไรที่ใส่หนูตามก็ดี กับโลกสาม ออกเซิร์ฟกัน เฮ้ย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 อะไรอะไร what the ตกใจเสียง อะไรอ่ะ ใครรู้บ้างเมื่อกี้เสียงอะไร อะไรอ่ะ เดี๋ยวพามาปะเดี๋ยวทำบักพาก่อน ไปดูก่อน มีคนตีตัวขาวอยู่เหรอ น่าจะไม่นะไม่มีหมอกอะ แต่เมื่อกี้มันคืออะไร ฮะ รู้ละใครรู้ละมันคืออะไรรู้ละ ทำใหม่กัน รู้ละเขาทำอะไรกันมีคนตีตัวนี้อยู่ ตัวเนี้ยไอตัวเอาเคียวอ่ะรู้ละ ไปไปไป วันนี้กัตมาสอนครับเดี๋ยวเป็นคลิปหาเคียวกันละ ตายละไม่ได้เอาเคียวสักหน่อย อะไรอะไรแบดนิว What the นี่คือเรื่องของคนที่เล่นในห้องอะไรอะ อะไรอะดูจะบอกหน่อย มาถึงตรงนี้ก็มืดดิ มันมืดกว่าปกติ 30,000 เท่า ไปห้องบอสก่อน หรือเปล่าเขามันทำนี้กันหรือเปล่า เช็ดก่อน กลัวโดนฆ่า ไปห้องบอสก่อนเขาทำอะไรกันนะ ไม่มี แล้วเมื่อกี้มันคือ อีหยัง ตอนนี้300ละแต่ฟาร์มตังก่อน มาเอาดูตัง ดู ฮะ S กด เขาทำอะไรกันนะ What the เดี๋ยวเขาตัวจีใช้ซุปอยู่ มีทุกคนฟ้าอยู่แต่ก่อนเนี่ย ตายละ ที่นี่ไม่ปลอดภัย ฉันก็นอกเรื่องเอาไว้ละ ไปทำฮาคิเรนโบว์เถอะ ใช้ นั่นแหละไปที่เกาะเต่าอย่างแรกเลยท่านผู้ชมต้องไปที่เกาะเต่าก่อน วัดมีหมอกอีกแล้ว มาดูเหมือนมีคนเสตัวขาวนะแต่มันไม่ใช่ พักก่อน ก็ต่อ ทำต่อ ต้องพักแล้วทำต่อ หยุด เอานี้ขึ้นไปได้เลย ทำต่อไม่ได้แล้ว ตก ใช้พักกระโดดขึ้นไปเลยกระโดดได้สูงกว่า มา สปาที่แมนชั่น ต้องไปตรงนั้นไหมท่านผู้ชมตอนเนี้ย สปาก่อน ที่ผมใช้ดักสเต็ปที่ใช่ไหมอะไรจะฟาร์มาถึง300ครบ300ทุกอันแล้วแหละ แต่แค่ตังค์ไม่พอที่จะซื้อหมัดซุป เช็คอินเช็คอิน เช็คอินสปาสเต็ป อย่านะ อย่านะ คอมโบ พูดถึงคอมโบขอคอมโบหน่อย ขอคอมโบพาร์ทหน่อย ใช้พาร์ทเกิดพาร์ทไปละ ขึ้นยากเย็นนักใช่ไหมเพื่อน โอเค ลืมไปรับไม่ได้ ตัวแรกต้องชมรับ quest อ่ะมันจะมีให้ค่าอยู่กี่ตัวจะไม่ได้ละ ตัวแรกที่มันจะให้ค่าก็จะเป็น ตัว stone นะอยู่ตรงโลกอยู่ตรงตัวแรก เราไปกันเลย แล้วก็ไป เอ้ยซิ่งซิ่งอย่าซิ่งอย่าซิ่งอย่าซิ่ง ก่อนแรกก่อนแรก นี่ก่อนแรกอยู่ตรงนี้ อะไรติดมืออีกแล้ว What the one wanna see my combo จุด แล้วก็ลูกศร แล้วก็ลูกศรอะไรสักอย่างที่ฉันไม่รู้มันคือลูกศรอะไร ลูกศรคำถามใช่ลูกศรคำถาม มั้ง ก็คือ the sea อยากเห็นคุณเสตัวขาวไหม ผมเคยได้ถ้วยนะแต่เสียดายตอนนั้นไม่ได้อัดคลิป เนาะมาเท่ามาก่อนนี้ทำไม อ่ะ อยู่ตรงนั้นนะบอสอะท่านผู้ชม ไปไปไป What? ภาพค้าง ภาพค้างเลยเนี่ย สแปมอะ ไม่สแปม E W E E ไม่เคย E W U spamming อะไรอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> เอ้า แต่ผมเองเนี่ย นะ โอ้ เห็นฟินิกซ์แล้วนึกถึงอัปเดตต่อไปเลย 7 part 2มีฟินิกซ์ตื่นกับโมจิตื่นนึกถึงเลย ตัวเกิดไหม ไม่ไป พอตัวเลขที่มันจะให้เราตีก็เป็นบอสโตนะท่านผู้ชม ที่มันอยู่ที่เกาะแรกนะ ตัวนี้ แต่มันยังไม่เกิด แล้วสองที่มันให้ตีก็ จำไม่ได้ตัวไหน ผมบอกเลยว่าผมจำไม่ได้มันตัวไหน ยังใช้ได้อยู่เหรอ ผม spoil ไว้ก่อนเลยท่านผู้ชม ผม spoil ไว้ก่อนเลย ตัวแรกไอตัวสุดท้ายที่มันจะให้ฆ่าใช่ไหมอยู่ตัวเกาะให้ได้ท่านผู้ชม ตัวที่สองที่ให้ฆ่าน่าจะเป็นไอแซนอะไรนี่แหละ ผมไม่รู้ผมจำชื่อมันไม่ได้ เฮ้ย ทำบั๊กใหม่อีกแล้ว มันก็บั๊กไปอ่ะ โดนเด็ก เด็กอยู่ และ น้ำสามเลยคนนั้นดูเขาตามสามหมด เห็นไหม จะเซตสปายตรงนี้ วัดทำไมผมรู้สึกว่าผมเดินช้าจัง หรือว่าเป็นเพราะพระ ถ้าพอมันคนก็เดินไว What? อ๋อ Tiding Dummy เดี๋ยวสอนทำเสร็จแล้วค่อยมาตีกันแล้วกัน มา มันจะอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมไม่ตัวเนี้ย ผมไม่กล้าเข้าไปเลย เอ้า อันนี้ทำมาขับคนได้ไหม ทำไม่ได้ นี่แอกร้อยกล่อง ในนี้เดินเข้ามาเจอตรงนี้ที่อยู่ในนี้นะท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่จะเดินตรงนี้ มาทำอะไรคน เฮ้ยแบบผมมีแล้วอ่ะตัวเนี้ยไอ้สีเนี่ย ดูออก โอเคตัวนี้นะตัวต่อไป ผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ ตัวต่อไปก็ตัวกิโลตัวกิโลนะ กิโล กิโลตัวต่อไป คือ ตัวกิโล ให้สเต็ปลูกเสือ เป็นนะหาก็ต้นไม้ใหญ่ มีติดหนืดด้วย สงสัยติดสงสัยโดนกาว ก็อยู่ตรงนั้น วัด ออกมาจากกองแล้วนะทำไมเพลงยังอยู่เลย วัดก็ต้นไม้ใหญ่หาย ว่าผมมาผิดที่ หรือว่ามันอยู่หลังเกาะ หรือว่ามันอยู่ตรงไหน EW อยากรู้จัก EW คืออะไร ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ EW คืออะไร อ๋อนั่นไง นี่ก็ไม่ฉลาดนาย นี่นะจะอยู่ อะไรคุณแฮะมันต้นมะพร้าวนี่ ใช่ต้นมะพร้าวยักษ์ ต้องสำรำคาญก็ข้ามไปเลยนะ เฮ้ย ไม่นะ ก็ปีที ไม่ บอสมันเกิดอีกแล้ว เหมือนตอนนี้ผมต้องการมาตีมันแต่มันดันไม่เกิดไม่ได้ตัวสุดท้ายเลย หรือว่ามันเกิดหรือว่ามันไม่เกิด เสียงก็เบาแล้วนะ โอเคคุณผู้ชมไม่เกิด ไปทีนะไม่เกิด มีแล้วด้วย ลุงคุณตั้งอยู่ สวย What นี่ในโลกสาวก็มีคนฟัง10 ล้านอยู่แล้วเหรอ ตัวต่อไปเหรอ เออใช่ตัวต่อไป อยู่แมนชั่น อยู่ข้างๆแมนชั่นเลยอ่ะ ผมถนัดอันนี้มากที่สุดละ ดูดิบิ๊กมัมนะ ดูดิบิ๊กมัมอยู่ไหม โอเคเสียงนี้ เชื่อไหมท่านผู้ชม โอเคก็นึกว่าบิ๊กมัมอยู่ แต่ที่ไหนได้ไม่อยู่ ไม่มีอะไรสามารถชนะไม่มีอะไรสามารถชนะบักผาได้โอดไหว ไว้กับเรือเอสอีกอะใช่ไหมไม่ใช่เรือเอสไหมท่านผู้ชม ขนาดเรือเตยยังสู้ไม่ได้ เฮ้ย บักพระไม่ทำงาน เก็บ คืนไป มันวิ่งช้ากว่าเดิมอะ What? ใครชักใจสไปเดอร์แมน เอ้าทำไมพระดีตัว เอ้าไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นี่ จะตีนะ นี่ ต่อไปมันตัวนี้นะท่านผู้ชมมันมีชื่อว่ากัปตันอีเลฟเฟนใช่ไหม น่าจะใช่ เป็นชื่อนี้มั้งผิดขออภัยด้วยนะมันจะเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วต่อไปตัวที่ผมบอกแล้วแหละอยู่เกาะไฮด้าแล้วก็แวะเก็บของสักหน่อย โอเค โอ้ของพันยาด้วย ของพันยาด้วย เอาด้วย <laughs> จะไม่ได้ก็ให้ได้ตรงไหน แต่ไม่แต่ วัด ผลมังกือ ถ้าเกาะบิ๊กมันอยู่ตรงนั้น ใช่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาเรียกง่ายๆเกาะสตีได้แหละท่านผู้ชม เขาเรียกกันเกาะสตีแต่ผมเรียกว่าเกาะไฮด้าเพราะมันมีไฮด้าไง แล้วตัวมันดิ้งทำไม ตอนแล้วแต่พูดเป็นการ์ตูนชาวเดอร์แหละ ดูสิ มันถึงไม่อยู่ได้ผมไปดีๆสักทีเลย เอา มี สุดท้ายผมขอบอกอะไรอย่างนะถ้าใครไม่ถึงเลเวล 1,950 มันต้องบักเข้าไปมันมีบักอยู่เลยแต่มันมี2ชั้น อ่ะ โหคลิปนี้ไม่ได้ปิดไมค์เลย นี่ผมก็อยากปิดไมค์นะ แค่อยากพูดเฉยๆอยากพูดเก่ง หายตัวไฮดิ้งก่อน ไฮดิ้งนับมี่อ่านถูกไหมทุกคน นี่ไงโอ้เด้งทำไม เดี๋ยวนี้คนมีขนพระเขาต้องทำบัคพระให้เป็นด้วย โอ้ผมบักพระที่แบบ ผมลืมสกิลบินของกดอะไรต่างๆไปเลย นั่นเขาอยู่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ข้ามตรงนี้ไป โอ้เฮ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 ้ what เขาดักผมหรือเปล่าทุกคน ผมเกลียดบักพระ นี่ไงนี่ไง no no นี่ ไม่ลองเห็นไอ้ตัวไทดิ้งดัมมี่ไหม ไอ้เดินผ่านไปนะมันใช้ดาบอะไร อ๋อมันใช้โยรุ ให้บักมาอย่างนี้นะ ก็เดินเห็นห้องนี้ไหม นี่แหละ 1,950ถึงเข้าไปได้ Beautiful Pie Day โอเค ตัวนี้นะ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเราฆ่าได้มันจะขึ้นอะไรไม่รู้แหละ ผมจำไม่ได้ นั่นแหละ แล้วมันก็จะแล้วก็มีตัวสอดสีเหลืองแบบอันล็อกแบบนี้ มาตอนเปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะ แบบเรนโบว์แล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตามที่เห็นเลยได้แหละ แล้วก็จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันไปในคลิปหน้า บ๊ายบาย